เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่ในเกม Roblox นะครับผมนะครับอันนี้คือนี่ครับผมเรามาอยู่ใน Squid Game อีกแล้วเนี่ยผมวันนี้ก็จะเป็นดูดิทุกคนโคตรคืออันนี้คือแบบว่าด่านที่แล้วก็จะเป็นที่ผมเล่นก็จะเป็นไม้ใช่ไหมอันนี้คือเตียงเป็นแบบว่าเหมือนในเกมเลยนะผมเหมือนในซีรีส์เลยอ่ะนี่อย่างคือครับผมแล้วก็ผนังห้องก็จะมีแบบพวกรูปอะไรพวกนี้ดำๆครับพวกอย่างคืออ่ะอันนี้เอาจริงโอเคมาดูว่าด่านนี้จะเป็นด่านอะไรนะครับทุกคนดูดิทุกคนมันคือจริงๆนะครับผมโหอย่างอย่างเอาครับคนสร้างเกม <laughs> โคตรเอาอ่ะจริงอันนี้คือเขียวคืออะไรอ่ะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยตามเพื่อนไปแล้วกันเอิมเอาอะไรวะ <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรวะเดี๋ยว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 ผมอยู่ในไหนแล้วเนี่ยโอเคครับทุกคนทีนี้เราเข้า map อะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนดูดิโอ้โหแม่งอย่างคืออะ map อ่ะโอ้โหดูนะครับผมแบบเหล็กอะไรนี่เหมือนในซีรีส์เลยนะครับทุกคนด่านที่แล้วก็ยังแบบเป็นไม้อยู่เลยเนาะที่ผมเข้าด่านที่แล้วครับนี่คือแบบโคตรคือเอ้ยมีตัวนี้ด้วยอ่ะเป็นไงชุดอย่างคืออย่างเอาสามเหลี่ยมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดีกว่าไม่รู้ว่านี้ map อะไรนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยอันนี้คือเหมือน map ในเกมมีแยกแยกซ้ายขวาเดี๋ยวไม่เข้าเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวแม่งพาเราแบบว่าไป warp ที่อื่นอีกเฮ้ยอันนี้เหมือนจะเป็นด่านกระจกเลยครับเดี๋ยวเราไปดูว่าด่านกระจกนี่จะเป็นยังไงรู้สึกว่าจะวิ่งอย่างเดียวนะครับเฮ้ยแต่รู้สึกว่าจะมีการสังเกตหรือเปล่าวะกระจกมันเฮ้ยเรียบร้อยครับไปดิโดดตามเพื่อนไปดิโดดตามเพื่อนไปดิครับไปครับโดดตามเพื่อนไปก่อนนี่นี่ปั๊บปั๊บเพื่อนไปไหนอะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูวิธีการสังเกตนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยเกือบตกไอ้เหี้ยไปดิครับไปครับทุกคนเฮ้ยไปครับหือเพื่อนตกเฮ้ยโอ้อะไรวะเพื่อนดันเอาใหม่ครับผมรู้สึกว่าจะมีวิธีการสังเกตด้วยหรือเปล่าวะเนี่ยก็คือแบบว่าในคลิปวิดีโอซีรีส์มันจะมีการใช้ลูกแก้วแล้วก็สังเกตเงาอะไรพวกนี้ป่ะเดี๋ยวเราดูมาดูกันว่าแต่ละสีนี้มันจะเป็นยังไงนะทุกคนรู้สึกว่าสีมันจะเข้มไม่เท่ากันนะทุกคนดูดิต้องดูไกลๆนะครับสีแบบว่าเข้มๆมันน่าจะเป็นกระจกที่นิรภัยนะทุกคนใช่เลยว่ะมาเดี๋ยวผมจะพาน้ำโดดนะทุกคนนะไปไปไปตอนนี้ก็คือระวังเพื่อนดันเราตกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้น่าจะข้างหน้านะปึ๊บขอดูสีต้องดูสีกระจกด้วยนะจริงน่าจะตรงนี้หรือเปล่าวะปั๊บอันไหนวะเนี่ยดูไม่ดูไม่ออกเลยเนี่ยเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนไปก่อนเลยเพื่อนอันนี้ดูไม่ออกอ่ะเฮ้ยเฮ้ยผมเฮ้ยดูอันนี้ดูไม่ออกจริงไปครับตามเพื่อนไปครับตอนนี้ <laughs> อันนี้คือแบบเหมือนในเกมเลยเว้ยไปครับตามเพื่อนไปครับเพื่อนนี่คือแบบว่าผู้นำชีวิตรอดของเราเนี่ยทุกคนไปเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เฮีย อีกแล้วไปครับทุกคนเราจะไปแบบเร่งด่วนนะครับนี่คือแบบพลาดชอบพลาดแบบว่าโดนเพื่อนตกนะครับชื่ออะไรอะชื่อชื่อแพตตี้เย็นเคผู้หญิงแน่นอนนะจุดเนี้ยผู้หญิงนะครับโอเคทุกคนไปเพื่อนนำไปเลยนี่ครับหนึ่งสอง ตะกี้มันพลาดโดนเพื่อนนะครับ เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยหืม ไปหนึ่งสองสาม ปึ๊บไปเพื่อนแตกแล้วก็แตกนะครับเพื่อนแตกเราไม่แตกดีวะ โอเค เดี๋ยวห้ามโดดซ้อนเพื่อนนะครับเดี๋ยวแม่งเราจะแตกเหมือนครั้งที่แล้วอ่ะ เฮ้ยกูรู้แล้วกูรู้แล้ว เชี่ย ทุกคนว่าอะไรครับดูสีน่าจะขวานะ ปั๊บ นี่ครับทุกคนนี่แล้วแบบระดับอย่างนี้แล้ว ข้างหน้าไป โอ้ยนี่มันสีคล้ายกันเลยเฮ้ยเดี๋ยวรอเพื่อนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนวิ่งได้ไงอ่ะ ดูดูเฮ้ย เฮ้ยว่าข้างหน้าครับผม เอาละฮะไปครับเพื่อนวิ่งเพื่อนวิ่งแล้วก็วิ่งเลยครับ พี่ผู้หญิงผู้หญิงเหมือนเขารู้อ่ะ เฮ้ยเขาจะเอาผมจำไม่ได้แล้วเนี่ย ไปครับผมเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบ ผมว่าซ้ายว่ะ นี่โอ้โห พับพับเฮ้ยทำไมนี่มันอยู่นี่วะเอาเอาเอาเฮีย เฮ้ยมึงไปดีรอเพื่อนก่อนครับดูจากสีกระจกแล้วน่าจะขวานะครับเดี๋ยวรอเพื่อนไปก่อนดีกว่าไม่แน่ใจนะครับ ไปไปแล้วผู้หญิงไปแล้วนั่นแหละ โอเค ไปครับจำจำเพื่อนไปจำเพื่อนไป ปั๊บ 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 เฮ้ยเฮียเพื่อนแม่งโคตรเร็วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตกแตกต่อหน้าต่อตาว่ะ ข้างหน้าไปครับทุกคน เดี๋ยวตอนนี้โอ้โหคนแม่งข้างหลังโคตรเยอะอะ ปั๊บนี่ครับต้องวิธีการสังเกตดูจากสีกระจกครับง่ายๆจริงๆ เฮียนี้มองไม่ออก ใครเลย เดี๋ยวไม่มีใครตามผมมาเลยว่ะ อ๋อเป็นไงเป็นไงครับตอนนี้เอ้ยได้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  ยังไม่มีครับตอนนี้ โอ้โหมีคนอยู่ข้างหน้าเราอะ ปั๊บโอเค ผมบอกว่า หืม ยังเอาอะยังเอาอะอันนี้ไม่รู้เลยอะเอาจริง อันนี้สี่เหมือนกันเลยครับ ไม่มีผู้รู้เลยเหรอวะเฮ้ยเฮ้ยทุกคนอันนี้มันอันไหนวะเนี่ย ผมวางข้างหน้าวะ แล้วก็อันนี้ครับปั๊บ ปั๊บเฮ้ยได้มามาเอ้ยเอ้ยมา เอาอยู่ไหนวะ เอาอันไหนวะอันนี้อันนี้ มาครับทุกคน ต้องดูสีกระจกอะครับเนี่ยถ้าดูไกลๆมันจะดูออกนะทุกคนดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ดูไม่ออกเลยอะอันไหนวะ ดูจากสีกระจกน่าจะด้านซ้ายนะครับ อันนี้นะครับทุกคน ปั๊บ ต้องดูสีกระจกนะฮะแล้วก็อันนี้ไปเฮ้ยมาว่ะทฤษทฤษฎีนี้ใช้ได้นะครับผม เฮ้ยเอาครับเอาครับ ไปเดี๋ยวเราจะนำเพื่อนมาละตอนนี้ ปึ๊บอืม ปึ๊บ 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 เดี๋ยวดูก่อนนะครับนี่นี่นี่อันนี้ปั๊บ ไปเพื่อน อันนี้ไปเพื่อน เฮียอันนี้อันนี้เนี่ยวะ นี่ครับปั๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหเกือบเฮียเกือบไปแล้ว น่าจะนี้นะครับดูจากสีแบบว่าจะคุ้นๆหน่อยปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ด้านซ้ายไปครับ ปั๊บ ด้านหน้าไปครับปั๊บ เฮ้ยมาเว้ยเกือบถึงแล้วตอนเนี้ย ปึ๊บ โหถ้าเป็นแบบของจริงผมว่าดูไม่ออกนะจริง ปึ๊บ เหมือนจะเป็นด้านหน้าเฮ้ยด้านหน้าโคตรเยอะอะ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับมันเยอะเกินไปเปล่าวะ ปั๊บช้อปปี้มาจากไหนวะเวทเฮล ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยเอาอะเฮ้ยเฮ้ยโอ้จะถึงแล้วทุกคนเอาใหม่อันนี้จะไปแบบรวดเร็วนะผมเรารู้ทฤษฎีแล้วเฮ้ยตะกี้แบบมันพลาดอะ เอาดีเอาดีไปแบบเร่งด่วนนะเอาดีเอาดีเฮ้ยอันนี้ไม่ไม่รู้ว่ะน่าจะนี้แหละโอเค ปั๊บปั๊บ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮียเกือบไปแล้ว ปึ๊บ บอกไว้ก่อนตอนนี้ บาสจะไม่พลาดเด็ดขาด เฮ้ยอันนี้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 อันไหนวะ อันขุนขุนน่าจะนี้นะครับผม เฮ้ยดูยากแล้วว่ะ <laughs> ทำไมดูดูอันนี้ทำไมอันนี้ดูยากวะ โอเค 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 ต้องดูแบบว่าสีดีๆนะทุกคน สีมันคล้ายกันมากเลยเว้ย เดี๋ยว นี่บอกเนี่ย โอเค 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 โอเคมีคนตามหลังปะ <laughs> ไม่มีไม่มีสักคนเลยอะ ปั๊บ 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 เอาว่ะเอาว่ะโอ้โหเรียบร้อยครับผมชนะแล้วว่า เป็นไงครับผมโอ้โหเป็นไงเก่งมาเพื่อนดีตอนนี้เราเป็นผู้ชนะแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะผมใครที่ชอบฝากกดไลค์ด้วยนะผมฝากอยากให้เล่นเกมนี้ครับผมขอกระทืบไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนก็โอเคเจอใหม่คลิปหน้าผมมาดูกันว่าพี่จะเล่นเกมอะไรต่อครับดูว่าเกม Roblox ต่อด่านอะไรต่อไปก็ว่ากันนะผมโอเคก็เจอใหม่ อี พี หน้านะผมบ๊ายบายครับผม see you again next time จุ๊บจุ๊บ